สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน มื้อนี้พบกับช่องแม่น้องม้อน มื้อนี้ตอนเช้าสิไปใส่บาตรเนาะ ฝนตกมา
<laughs> อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่ามกลางสายฝน กำลังสิออกไปใส่บาตรเนาะมื้อนี้ มื้อนี้แม่นมื้ออันเข้าพรรษาเนาะตามฮีตคองประเพณีลาวใส่บาตรฝนก็ตกก็สิไป เอ้าพ้อกันอยู่วัดพุ่นเนาะ
ครอบครัวนางปั่นบันสละคำซึ่งได้ถวายผ้าน้ำพ้นหนึ่งผืนให้แม่เฒ่าอุ่น ครอบครัวนางปั่นบันสละคำอีกนะพุทธเอต้นให้แม่เฒ่าอุ่นหนึ่งต้น ครอบครัวนางปั่นบันสละคำพุทธเอต้นหนึ่งต้นให้เท่าหน่วย ทองจันทร์หนึ่งต้นเนาะ
บ่ทันได้เข้าพิธีเนาะแต่ว่าเพิ่นใส่ก่อนช่วงนี้
ครอบครัวนางปั่นบันสละคำมาได้ต้นให้พ่อเฒ่าอินหนึ่งต้น
ช่วงโควิดเนาะ
ครอบครัวนางปั่นได้
และ เพราะว่ามันแออัด
บันสละคำมาได้ต้นให้
แต่ว่าเบิ่งก็แออัดคือเก่าเนาะผู้ใดรักษาได้ก็รักษาไป
แม่เฒ่า กลมกันหนึ่งต้นเนาะ
บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่เนาะถ้าไผย้านก็ใส่เนาะหน้ากาก บางคนผู้บ่ย้านเพิ่นก็บ่ใส่เนาะแมส
หนาวเลย หาเมื่อไหร่สิเปียกหล่อดู
หยัง
เขาเมื่อไหร่สิเปียก
ฮะ
เขาเมื่อไหร่สิเปียก
ขี่รถมาฝนตกห้ำเปียกเบิดพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแท้นี่นะ
ฮะ
น้ำอุดลงอุดลงใช่ไหมฮะ
ครอบครัวแม่สวย ได้ ได้ ได้ถวายบักไก่หนึ่งชุดดอกเทียนหนึ่งคู่ดอกไฟ สามดอก ให้ เห็ด ได้สร้างต้นกระพืออีก หกต้นเนาะ ขออุทิศ ต้นที่หนึ่งขออุทิศถึงดวงวิญญาณพอชวง มุนสำรวจและต้นที่สองขออุทิศให้แม่เวิร์น มุนสำรวจและต้นที่ สามขออุทิศให้ ท้าวสมปองมุนจำหลวนและต้นที่สี่ครัวอุทิศ ให้ พ่อเบยมุนจำหลวนและต้นที่ ห้าขออุทิศให้ ปู ปูเล่น มุนจำหลวนและต้นที่หกขออุทิศให้เจ้ากรรม นายเวรเนาะขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงมาเอาตรับแล้ว ขอให้กรรมให้เวรหายพยานโลกา
อันนี้แม่นวัดบ้านทงสีเมืองเนาะ แต่ก่อนน่ะแม่นห้องวัดป่า เดี๋ยวนี้มาเป็นวัดบ้านทงสีเมืองเด้อ บาทใส่ก่อนเนาะทำพิธีตามหลังเพราะว่าคนมันหลายมันแออัด
อ๋อก็นั่นกาเข้าพิธีสหับสิ่งให้เพิ่นสวดบาทไปนำ เรื่องให้สวดบาทไปโลดรับสิ่งกำลังบอกว่าสิเป็นบ่ <laughs> ผ้าหนึ่ง
ไปนะแม่ไปใส่ก่อนค่ะ
หนึ่งชุดเนาะ
ไว้ผมเจ้า
ฮะ
อยากไว้ผมเจ้าอยากขนม
ถวายน้ำหนึ่งแพ็คเนาะเงินห้าสิบพันกีบ เขาอุทิศ บริอุทิศและนครเป็นบุญเป็นกุศลในสื่อเนาะ
ไปได้แม่ใหญ่นะเดี๋ยวไป
พออยู่ดีเมียให้ทำกันทำบุญก็ได้
ไป ไปก่อนไปก่อนยังไงไปน้ำหลัง
ข้าน้อยพ่อครอบครัวได้ถวายต้นกระพึก
อันนี้ไปไปจบคลิปแม่แม่นะยับไป
วันนี้ก็ได้ ต่อไปสังฆทานหนึ่งชุดน้ำสองแพ็คเงินเข้าพรรษา
เอาจะเอากินมา
สองร้อยบาทเพื่ออุทิศ
ฮะ
ถึงดวงวิญญาณ พ่อแหวนและแม่คูณ
แต่งเป็นกระสอบกระสอบ
ขอให้ดวงวิญญาณจงมาเป่าตรับแล้วขอให้พ้นจากทุกข์ทุกทุกขอจงเป็นไป
ใส่บาตรน้อยเป็นกระสอบ
จะกินไหม
ครอบครัวทาเกลือนางสายบัน ตรงที่เมืองเนาะมีผาหนึ่งชุด และต้นหนึ่งต้นขออุทิศถึงดวงวิญญาณของพ่อใหญ่เล่นเรื่องรับแล้วนั้นขอดวงวิญญาณจะมาเอารับแล้วขอพ้นจากทุกข์สาทุกทุกขอจงเป็นไป
อ่าอ่า จบคลิปซะ
ฮะ
จบคลิปซะ
ก็จะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ครอบครัวทา